การเทเครื่องดื่มครับมันอาจจะเป็นแชมเปญหรือเบียร์หรือก็ตามแต่ครับลงในรองเท้าตัวเองที่ใช้แข่งขันนั่นแหละครับแล้วก็ยกขึ้นดื่มแปลกมากครับคนที่เคยทำ shoey นะครับที่โดดเด่นที่สุดก็คือแจ็คมิลเลอร์ครับจากเวที MotoGP แล้วก็รวมถึงแดเนียล ริคคาร์โดครับจากเวที Formula 1 ซึ่งทั้งสองคนนะครับเป็นนักขับชาวออสเตรเลีย สิ่งที่น่าสนใจก็อยู่ตรงนี้แหละครับว่าทำไมคนออสซี่เนี่ยถึงชื่นชอบวัฒนธรรม shoey ครับและไอ้ shoey เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากไหน
Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว เล่าเรื่องโดยจิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ Wonder Wheel ครับมาสัญญาณยนต์กับคนรักความเร็วนะครับเรื่องราวในโลกของมอเตอร์สปอร์ตครับหยิบจับตรงไหนมาพูดคุยก็น่าสนใจครับวันนี้อาจจะเป็นเรื่องเบาๆหน่อยครับคุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่า shoey ไหมครับ shoey เนี่ยมันคือการเฉลิมฉลองเมื่อคุณประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาเพียงแต่ว่าการเฉลิมฉลองนะครับรูปแบบมันแปลกก็คือการเทเครื่องดื่มครับมันอาจจะเป็นแชมเปญหรือเบียร์หรือก็ตามแต่ครับลงในรองเท้าตัวเองที่ใช้แข่งขันนั่นแหละครับแล้วก็ยกขึ้นดื่มแปลกมากครับซึ่งถ้าเรามองในภาพจำของการมอเตอร์สปอร์ตนะครับคนที่เคยทำ shoey นะครับที่โดดเด่นที่สุดก็คือแจ็คมิลเลอร์ครับจากเวที MotoGP แล้วก็รวมถึงแดเนียล ริคคาร์โดครับจากเวที Formula 1 ซึ่งทั้งสองคนนะครับเป็นนักขับชาวออสเตรเลีย สิ่งที่น่าสนใจก็อยู่ตรงนี้แหละครับว่าทำไมคนออสซี่เนี่ยถึงชื่นชอบวัฒนธรรม shoey ครับและไอ้ shoey เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากไหนมีพื้นเพหรือว่าเรื่องราวสืบทอดกันมาอย่างไรติดตามไปพร้อมๆกันที่นี่นะครับถ้าเราจะพูดถึงคนแรกที่ใช้รองเท้าใส่เครื่องดื่มแล้วก็ยกขึ้นดื่มนะโอ้โหมันอาจจะยากหน่อยครับมันอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่ เหนื่อยแล้วก็หรือหาอุปกรณ์ไม่ได้แล้วก็ยกขึ้นดื่มอะไรก็ว่าไปแต่ในเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับมันก็มีอยู่หลากหลายเรื่องเล่าที่บอกว่าเป็นต้นกำเนิดของ shoey อย่างเช่นเรื่องแรกนะฮะเกิดขึ้นในปี 1902 ครับที่สถานบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่งครับชื่อว่า Average Club ซึ่งตั้งอยู่ในชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ครับคืนนั้นเนี่ยนักเต้นฝีมือดีคนหนึ่งครับชื่อว่าวิเดเต้ก็กำลังเริงระบำเลยครับในผลงานเพลง The Blue Danube ครับเต้นอยู่บนโต๊ะโดยท่วงท่าของการแบบยกแข้งขาสลับกันไปแต่ในจังหวะที่ยกเท้าขึ้นมานะครับรองเท้าหลุดครับ รองเท้าส้นสูงสีเงินหลุดลอยออกไปชนกับขวดแชมเปญมูลค่า12ดอลลาร์สหรัฐซึ่งถ้าเทียบณปัจจุบันก็คือประมาณสัก 13,000 บาททำให้ตัวแชมเปญนะครับหกลงไปอยู่ในรองเท้าข้างนั้นถ้ามันจบตรงนั้นก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ดันมีผู้ชายคนหนึ่งครับชื่อว่าอดอฟครับจู่ๆก็ยกรองเท้านั้นขึ้นมาที่มีแชมเปญอยู่นั้นนะแล้วก็ยกขึ้นดื่มจุดที่มันพีคก็คืออดอฟเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะผู้ติดตามของเจ้าชายไฮริชแห่งปรัสเซียครับซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยครับแล้วพอ อดอฟยกรองเท้าขึ้นดื่ม คนอื่นๆที่เห็นครับก็รู้สึกสนุกสนานเฮฮาไปด้วย ก็เลยเอาด้วยครับอ้าวไปถอดรองเท้าของผู้หญิงคนอื่นๆครับที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยแล้วก็มาเทแชมเปญใส่ไป แล้วก็ยกซดกันแบบนั้นครับ นั่นคือหนึ่งเรื่องเล่าครับคำถามก็คือแล้วไอ้วิธีการดื่มแบบ shoey เนี่ยนะฮะมันมาโด่งดังในออสเตรเลียได้อย่างไรคำตอบก็น่าจะคลุมเครืออีกแล้วครับเพราะมีการพูดถึงประเพณีดังกล่าวเนี่ยจากการฉลองชัยในรายการในปาร์ตี้หรือการดื่มเพื่อมิตรภาพเนี่ยนะครับมันเริ่มมาเป็นที่นิยมเนี่ยในยุค 2000 ที่ผ่านมาและหนึ่งในกลุ่มคนที่ริเริ่มนะครับคือชอแฮริงตันครับคนนี้เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์แฟชั่นเครื่องแต่งกายสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งหรือการตกปลาอะไรประมาณนี้ครับซึ่งตัวเขาเองนะครับอ้างว่าทำ shoey มาตั้งแต่ปลายยุค 90 แล้ว แล้วก็ยังเคยอัดคลิปตัวเองเนี่ยนะครับในการดื่มจากรองเท้าเนี่ยไว้ในปี 2006 อีกด้วยไทเลอร์ ริชาร์ดสันครับนักร้องนำชาวออสซี่ของวงพังลูกาบราซีก็เปิดเผยบอกว่ามันเป็นเทรนด์ที่เราต่างทำกันมาแทบทุกคนแล้วครับฟังดูมันอาจจะดูขบขันนะครับแต่ว่าทุกคนชื่นชอบครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนอยากจะเติมเครื่องดื่มลงในรองเท้าครับเพราะได้ดื่มฟรีครับหรือแม้กระทั่งโพสต์มาโลนนะครับแรปเปอร์ชื่อดังชาวอเมริกันเนี่ยก็ยังเคยลิ้มลองประสบการณ์ดื่มด่ำเบียร์จากรองเท้าที่แฟนคลับเนี่ยโยนมาบนเวที ระหว่างที่เขาเปิดคอนเสิร์ตในออสเตรเลียครับแต่มีบางรายก็ปฏิเสธเหมือนกันนะครับอย่างแฮร์รี่สไตล์ครับอดีตสมาชิกวง One Direction และก็วง Machine Gun Kelly นะครับบอกโอ้โหไม่ไหวรองเท้าใครก็ไม่รู้ <laughs> จะมาดื่มได้ยังไง แต่นั้นก็ตามครับมันก็ค่อยๆทำให้วัฒนธรรม shoey เนี่ยโด่งดังขึ้นครับแล้วก็กลายเป็นภาพจำชัดเจนครับในรูปแบบของลีลาการเฉลิมชัยการฉลองในสไตล์ออสเตรเลียจนกระทั่งมันมาเกิดขึ้นบนเวทีของโลกมอเตอร์สปอร์ตนั่นแหละครับภาพมันยิ่งชัดเข้าไปอีกผู้บุกเบิกในการทำ shoey ในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับจริงๆแล้วนะครับเริ่มที่แรนแฮร์ริสครับเขาเป็นนักแข่งขับรถกระบะครับกระดกแชมเปญจากรองเท้าหลังจากที่คว้าแชมป์ได้เมื่อปี 2015 ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นครับเดวิดเรโนครับก็ทำให้มันกลายเป็นวัฒนธรรมที่ mass มากขึ้นครับซึ่งเรโนนะแข่งขันในระดับซุปเปอร์คาร์ครับเป็นการแข่งรถรายการหลักของประเทศ แล้วก็ทำ shoey เนี่ยแหละครับคราวนี้โอ้โหได้รับความนิยมครับคนทำตามกันแบบโด่งดังเลยครับจนกระทั่งปี 2016 นั่นแหละครับ shoey ก็ได้ปรากฏตัวสู่สายตาแฟนกีฬาทั้งโลก เมื่อแจ็คมิลเลอร์ครับนักแข่งมอเตอร์ไซค์ชาวออสซี่เนี่ยฉลองการคว้าชัยชนะครั้งแรกในรุ่น MotoGP แบบเหลือเชื่อมากๆครับทุกคนเห็นก็ตกใจครับซึ่งแข่งขันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับพอขึ้นโพเดียมเขาก็ถอดรองเท้าออกมาแล้วก็เทเครื่องดื่มฉลองแชมป์ลงไปยกขึ้นมากระดกจนกลายเป็นคลิปอันโด่งดังครับซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยภายหลังว่าที่ทำแบบนั้นนะครับมันมีเหตุผลครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยจัดงานปาร์ตี้กันภายในทีมครับและเขาก็โดนต้นสังกัดก็คือ Honda เนี่ยสั่งปรับเพราะดันไปทำ shoey เนี่ยแหละครับแต่พอถึงณเวลาที่เขาขึ้นโพเดียมครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าทำตอนนี้คงไม่โดนปรับแล้วล่ะเพราะคว้าชัยชนะมาได้ก็เลยลองทำดูครับและคราวนี้มันก็กระจายไปถึงดานิเอล ริคาโดครับเพื่อนร่วมชาติตัดสินใจตามรอยทำตามประเพณีนี้ครับมันเกิดขึ้นในตอนที่เขาขึ้นโพเดียมกับการจบอันดับ 2 ที่ ฮอกเทนไฮม์ในเยอรมนีครับปี 2016 ภายหลังที่มิลเลอร์เนี่ยนะฮะกระดกโชว์บนโพเดียมไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นครับและนับแต่นั้นมานะครับ shoey ก็กลายเป็นสิ่งที่เราได้เห็นคุ้นตาเสมอครับเมื่อมีนักแข่งชาวออสเตรเลียเนี่ยขึ้นโพเดียมไม่ว่าจะเป็นใน F1 หรือ MotoGP จนถึงปัจจุบันครับและก็มักจะมีเพื่อนร่วมชะตากรรมครับบางคนก็เต็มใจบ้างบางคนก็ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่แต่ว่าโดนถูกเชียร์ครับว่าเฮ้ยนักขับออสซี่ขึ้นโพเดียมแล้วคุณต้อง shoey สิถอดรองเท้ามาเทเครื่องดื่มลงไปแล้วก็กระดกซะอะไรประมาณนั้นแล้วมันก็เลยเถิดไปถึงในระดับตำนานอย่างเซอร์ลุยส์แฮมิลตันหรือแม้กระทั่งวาเลนติโนรอสซี่ครับก็เคยดื่มด่ำกับ shoey มาแล้วแดเนียล ริคคาร์โดนะครับเปิดเผยถึงประสบการณ์ดังกล่าวครับบอกว่าแบบไหนรสชาติดีกว่ากันริคคาร์โดบอกว่าถ้าเป็น sparkling wine เนี่ยจะ work มันจะเย็นๆครับแล้วก็กระดกได้เลยแต่ถ้ามันเป็นเครื่องดื่มที่มันอุ่นๆหน่อยนะครับเขาก็ยอมรับว่ามันก็ดูปะแล่มปะแล่มหน่อยครับแต่สุดท้ายมันก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขครับกระดกได้เลยถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องมองในแง่ของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันหน่อยครับแอนตันพิลเล็กนะครับคนนี้เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อของมหาวิทยาลัยโมนาสนะครับเปิดเผยผ่านทาง The New York Times ครับบอกว่าหากดื่มจากรองเท้าของคนที่มีสุขภาพเท้าดีและเป็นรองเท้าสภาพปกติโอกาสติดเชื้อก็ถือว่าน้อยมากๆครับแต่เมื่อถูกถามต่อว่าแล้วคุณหมออยากจะลองดื่มแบบ shoey ดูบ้างไหมนะครับคุณหมอแอนตันเพเล็กบอกว่าไม่เอาดีกว่าครับคือสุดท้ายแล้วนะครับเครื่องดื่มมันก็ควรอยู่ในแก้วคุณก็ไปหาแก้วมาสิ โอเคครับในเรื่องของการติดเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสน้อยแต่จะทำไปทำไมล่ะก็ดื่มแบบปกติก็พอแล้วนะครับ ซึ่งเอามาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับไม่ได้มาแนะนำว่าควรทำหรือไม่ควรทำนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่มันต้องกังวลอยู่บ้างนะครับก็คือบริบททางสังคมครับครั้งหนึ่งครับมันเคยเกิดเรื่องคือในปี 2016 นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียครับถูกจับที่มาเลเซียนะครับเพราะว่าแบบนี้แหละครับไปเต้นเริงระบำแบบเปลื้องผ้าแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มจากรองเท้าของตัวเองซึ่งเราก็รู้ดีอยู่ครับว่าบางประเทศบางสังคมเนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่กับวิธีการเหล่านี้แต่สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของรสนิยมครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะแต่ถ้าถามผมถ้าใครอยากจะให้มาลองว่าอยากลอง shoey ไหมนะครับผมก็อาจจะตอบแบบคุณหมอแหละครับว่าดื่มแบบปกติแหละดีแล้วครับไปหาแก้วมาสิไม่เห็นจะยากอะไรเลย อ้าวคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้ยังไงกับเรื่องเบาๆเรื่องนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับ Main Stand Thailand ครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok นะครับแล้วก็ช่องทางใน Podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast พิมพ์แค่ search คำว่า Main Stand ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ